ข้อ สิบสาม บอก if he จุดจุด the policeman จุดจุด him มาลองอดูใจความคร่าวๆจาก choice ที่เขาให้มา ถ้าเขาเป็น not นะฮะ มีสองอันคือเป็น had not had เป็นปฏิเสธ เป็นบอกเล่า ปฏิเสธ ปฏิเสธ ถ้าเขาบ่น หรือว่าไม่บ่น policeman ตำรวจ คงไม่จับเขาหรอกนะ arrest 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 หมดเลย เนื้อหาคือว่าถ้าไม่บ่น ถ้าไม่พูดมาก ตำรวจก็คงไม่จับหรอก แสดงว่าตำรวจเนี่ยจับไปแล้วถูกไหม ไม่ใช่ present อยู่แล้ว ไม่ใช่สิ่งที่สมมุติอยู่แล้ว เพราะว่าสิ่งที่นั้นคือเกิดไปแล้ว คือตำรวจจับ นี่คือเกิดแล้วในอดีตสักที่หนึ่งในอดีต ถูกจับไปแล้วล่ะ แต่มาบอกว่า ถ้าเขาไม่บ่นนะนะ ตำรวจก็คงไม่จับเขาหรอก เป็นการพูดถึงเรื่องราวในอดีตใช่ไหมเป็นการสมมุติเรื่องราวในอดีตก็คือ past unreal เหตุการณ์เกิดแล้วแต่มาสมมุติ past unreal คือ if บวก had verb ช่องสาม comma would have บวก verb สามดูซิว่าข้อไหนถูก มาตัดออกก่อนเลยคือไอ้ที่เป็นประโยคบอกเล่า ถ้าเขาบ่นตำรวจก็ไม่จับเขาหรอกนี่ผิดใช่ไหม ถ้าเขาบ่นตำรวจก็จับเขา นี่ก็ไม่ใช่ ผิด มาดูว่าอันไหนถูก hadn't complained had บวก verb ช่องสามนี่ถูก ข้อสาม hadn't complained อ่ะเหมือนกันถูก hadn't complained เหมือนกันถูกอีกเหมือนกัน แสดงว่าสิ่งที่เราต้องมาเน้นคือส่วนส่วนประโยคหลังว่าโครงสร้างถูกหรือเปล่า would arrest would บวก verb ช่องหนึ่งเป็นของ present unreal เป็น if แบบที่สองผิด ข้อหนึ่งตัดออก ข้อสองเราตัดออกไปแล้ว ข้อสาม wouldn't have arrested ถ้าไม่บ่นตำรวจก็ไม่จับ อ่า โครงสร้างถูก have would have บวก verb ช่องสามนี่ถูกทั้งคู่เลย น่าจะใช่วงไว้ มาดูข้อสี่เพื่อความแน่ใจว่ามันไม่ถูกจริงหรือเปล่า will have บวก verb ช่องสามผิด มันต้องเป็น would ถูกไหมงั้นผิด ตอบข้อสาม If he hadn't complained the policeman wouldn't have arrested him ถ้าเขาไม่บ่นนักนะ ตำรวจก็คงไม่จับเขาหรอก ข้อสิบสี่ The boys จุดๆ that teacher if they จุดๆ in the examination room ลองมาทำความมา get idea ของประโยคก่อนเขาบอกว่า เด็กๆเนี่ย ถามใช่ไหมคุณครูว่า ถ้าพวกเขาเนี่ยสามารถสูบบุหรี่ได้ในห้องสอบหรือเปล่า อันนี้น่าจะเรามาคิดภาพก่อนว่ามันควรจะประมาณไหน เด็กถาม ถามว่าสูบบุหรี่ได้ไหม น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดในปัจจุบันถูกไหมเพราะว่าน่าจะเกิดว่าเออ action ว่าเฮ้ยถามว่าสูบได้ไหม เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นเป็นอดีตช่องสองเนี่ยน่าจะผิด ข้อสามข้อสี่ตัดออก เหลืออยู่สองอันคือประโยคท้าย might smoke กับ permitted to smoke ทั้งคู่ดูเหมือนถูก แต่ว่า permit เนี่ย แปลว่าอนุญาตถูกไหมแต่ว่าอนุญาตถ้าบอกครูอนุญาตนักเรียนให้สูบบุหรี่ได้ถูก แต่ว่านี่บอกว่า they ตรงนี้คือ the boys ถูกไหมได้รับอนุญาตให้สูบได้ไหม ถูกให้รับอนุญาตใช่ไหมต้องใช้เป็น passive voice ต้องเป็น permitted ฉะนั้นตอบข้อข้อสองผิดทำไมไม่มี passive voice ข้อนี้ผิดเพราะฉะนั้นตอบข้อหนึ่งสูบได้หรือไม่ข้อสิบห้าบอกว่าคนหนึ่งบอก I am going to report the robbery ฉันกำลังจะไปแจ้งความเกี่ยวกับการขโมย บอกว่าฉันจะไม่ทำหรอกนะ ไม่ทั้งนั้นเลย ถ้าฉันเป็นเธอก็คือจะไปถ้าสมมติไปแจ้งความผู้ร้ายอาจจะกลับมาแก้แค้นได้ ก็เลยบอกว่าฉันก็คงไม่ทำหรอก ถ้าฉันเป็นเธอ if I were you ถูกไหมอันนี้ verb ช่องสองเป็นแบบ present unreal ใช่ไหมสมมุติในปัจจุบัน อันหลังก็จะเป็น would บวก verb ช่องหนึ่งอันไหนถูก wouldn't do ตอบข้อสี่เป็นอันนี้เป็น exercise นิดๆหน่อยๆที่ให้น้องฝึกนะคะ น้องๆก็ลองไปฝึกทำในข้อสอบ entrance ดูเอาเองก็แล้วกัน